คือหักกันมากอะ
อันนี้โรงเรียนประถมติ
อ่า
เจ้าอยู่นี่ติ
บ่ผมอยู่หนาแห้ว ในเมืองแพร่
ติ
บ้านเมืองแพร่
นี่ล่ะมองพี่เล่อยู่น่ะ
มองนี่เลยล่ะวะติ
เออบ้านเมืองแพร่นี่ล่ะ ฐานปฏิบัติการ
แต่ก่อนอยู่นี่นะฐานปฏิบัติการ
เออนี่ล่ะ
อ่า
หัวคู่บอมอยู่นี่
วันนี้ไปใส่บัตรที่นี่
ไปบ้านแสงพา
ใช่พาก่อน
<laughs> อันแม่สมพิษถามตะกี้คือสิเป็นตายานบ่เนาะพะนะ
กะสีแดงเลยเนาะพอก็เห็นเนาะแม่นบ่
ทางเป็นจังไดอั่น
ใช่ไหม
เอากระทั่งอยู่ กันฝนตกอยู่ซอยกัน
อยู่รถซอยกัน
มาบ่ได้ทางลูกลังเจ้าคิดเบิ่งแต่ว่าทางลัดยางมามากกับซ้ำนี่
เออ ยกขึ้นอีกนิดนึง
ตั้งแต่เรียนแล้วเราเคยบอกว่าทางมาบ้านแล้วมันยากแล้วบ่ได้มาบ้านจักเทื่อน่ะ
สวยๆ เดี๋ยวจะเห็นรูปเจ้ากระแตะนิดนึง
แก้วมังกรตะเฒ่า
แก้วมังกร มุเจ้าส่งจากโลจากบาทจังไปหอดตุกไข่
4 บาท
10 โลร้อย
ฮะ
4 บาทโลละ4 บาท
โอ้เออ
4 บาท
4 บาท
5 โลร้อย4 โลร้อย 5 โลร้อยใช่ไหม
อันรู้หน่อย กำไรเหลือเฟือค่าน้ำมันรถพอดี
โลร้อย
อืม
ที่ไปขายอยู่หน้าขายมันสิเบิดน่ะ
4 โลร้อย5 โลร้อย
คอยไปเหมาเอาเทละคอยมากินแก้วมังกรไปเหมาเอาเทละ200กินก็สาร
เอา
บ่ใส่ปุ๋ยเกียร์คือว่า
แม่แจ๋วก็มักตัวอยู่ย่างก็แกกินเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้บ่เขียบย่านนี้ก็แซ่บคักหมู่บ้านก็ได้2หน่วย3หน่วย
หวานหวาน โก ย่างไปฮอดบ้าน
บ้านแสงผ้านี่คือ
ไปเบ้าว่างได้ละพอต้องยิน
ไป
อันพอนิรันติ
อ๋อไปห้องซึ่งนะบ้านล้านนะ
โอ้
ไปบอกไปให้ล้านดูแลยานคัน
เออให้เราดูแลเลย อ่ะมัน
มันนอนนั่นล่ะ
ไม่ใช่คือมันต้องรู้จักไงใครจะไปตามมันอ่ะ
มันก็ต้องหูจักกาลและเทศะจักน้อยมวนมันเกิดมันฟิวขาดโพดมันบ่ดี
เออมันต้องรู้จักกาลเทศะ บัดบ่แมนมันไปกินเหล้าถอกแก้วแห้งตอกแก้วแห้งพอหยุดเลยว่า
แก้วเขาสิแตก
อันล้านข่อยก็นับถือเจ้าอย่าเฮ็ดจังซั่นน้องเขาแตกมันสิบ่ดี
ไปกินเหล้าอยู่ใดในรถวะบนรถวะ
อยู่ในรถมันกินเบียร์
อย่าวันนี้ไปกินเหล้า
มันสิบ่ดี
ไปกินเหล้าซึ่งอยู่ใส่นะ
เหล้า
กินอยู่หันละ
อยู่หันละ
รีสอร์ท
โอ้รีสอร์ทระเบียงภูนะ
เมื่อเช้าก็กิน
แมน
เมื่อเช้าก็กินอยู่ชุมแพแล้วน้ำก็พอฟูแล้วก็ทั้งเรา ขึ้นรถตู้กินเบียร์ เบา
แล้วเพิ่น
จนมาแม่เจ้ารับนี่จากเนาะ
มาบ่ก็ได้มารีลาดอ่ะ
บ่ได้มา
เออ
รัดมานี่รัดมานี่มืออื่นยังสิได้มา
พาผัวไปหาหมอ
เออรัดมณีได้
รวมอยู่ภูเรือ
พาผัวไปหาหมอโรงพยาบาลบ่ทันได้แล้ว
มามื้ออื่นบ่
รัดมานี่
เออรัดมณีน่ะ
เออบ่ทันได้แล้วแต่ว่าว่าสินำมาแต่ว่าคันเฮาว่าเป็นอาการสิเฮาบ่อยากให้มาคันคำมาบ่อยากให้มาคนไม่ชินทางด้วย
อ่า อ่า เออ
ไอ้ต้อยนี่ย่างขับรถเร็วแล้วก็ลงถนนบ่อย
โอ้ยมาอยู่เพิ่น
ยวดจังหูจักว่ากูขับรถหลับในตัวนี้
อืม
เลยว่าอยากให้มาบอกแล้วว่าบ่นั่นบ่ต้องมา
อันผู้สามีกับสุขภาพบ่ค่อยดีเป็นกระซอกกระแซกแล้วเหลืองแล้วเป็นนั่น
พอต้องอินลูกอยู่หันมองเก้าบ่
อยู่บนเก่าอยู่
อยู่ใส
เจ้าขันไปก็ บอกตุข่อยแหน่ตุข่อย
อยู่ขอนแก่นอยู่ขอนแก่น
ลูกอยู่ใสล่ะพ่อ
บ่ใครได้ไปเลยเด้อ
ติยาย
อยู่โยธาธิการจังหวัดข้างสารกลางขันไปก็บอกแหน่หมู่พวกคิดฮอดบ่
ที่อยู่ ข้างสารกลาง
ลูกจบวิศว
ให้ลำบากอีหยังดอก
<coughs> ลูกจบวิศวะติพ่อ
บ่ไอ้เป็ดการเงิน
ผู้หญิงติ
อยู่โยธาธิการจังหวัดข้างสารกลางนั่นล่ะเราไปหาถูกเลยอยู่
เป็นที่การเงิน
ขันไปก็บอก
มาบ้านอยู่มา
เขาปานนี้แล้วเฮาสิอยู่ได้จักปี
เดี๋ยวเพื่อนเอา
พวกเฮาสิอยู่ได้อีกจักปี
นั่นแหละ
นั่นแล
ลูกหลาน้นี่จากกัน
ว เอาเบาซื่อๆนะฮอด70 ปี
นั่นแหละอยากให้ อยากให้มาเห็นนะ
นั่นล่ะอยากมาเห็นเพื่อพ่อแม่แจ๋วตั้งใจแล้วเด้ตั้งใจแล้วมานี่ไปยามทางเมืองพ้นแน่เด้อบัดนี้เด้อเตรียมพร้อมทุกอย่าง
เออ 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 อยากให้มาเห็นก็อายุไล่คนนี้มาบ่ได้เราว่า
แม่น มาบ่ได้
มาบ่ได้อีหลี
มาก็มาบ่ม่วน
เออ เออ
ก็ต้องให้ลูกให้เต้าพามา
วันนี้แม่สมพิษนี่ ก็หยอดตามมาสิ
แม่สมผิดนี่
เออนะ
ทาง
ใจคักอีหลีกับแม่มุ่งเรียกตูนสองเท่านี่คัก
เออ เออ
มีแต่ใจคักๆเลย
อันนี้คือ สูตรของนาแห้วเดินบ่บ้านแสงผ้าเนี่ย
เออ
เอาเนี่ยมาสุดเบิ่งเลยค่ะรถเนี่ย
แสงพานี่ที่ว่าเป็นภูฏานนะครับภูฏานเมืองไทยภูฏานประเทศไทยนะ
ปูตานเมืองไทย ปูตาน
อ๋อ
เพราะว่า
โอ้ อากาศดี
เขาจะยึดศีลยึดอะไร นี่มาก
ความสุข
เออ
มวลความสุขมากที่สุด
เออเออเออมัน
คุณธรรม
วันก็จะมีวันโกนวันพระ คือวันพระน้อยพระใหญ่7 ค่ำ8 ค่ำเนี่ย
อืม
14 ค่ำ 15 ค่ำ
14 ค่ำ15 ค่ำ วันนี้
เขาสิเลย
วันนี้บอฆ่าสัตว์เลย แม้แต่ไข่นี่เพิ่นก็ ต่อยไว้ก่อนเลย
อ๋อสาธุสาธุสาธุ
ต่อยไว้ก่อนเลย แล้วก็เป็นปีนี้ก็คือนะต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะพาไปดู
งานจะสวยแล้วแม่แจ๋ว อันบ่มีผู้กวนแล้วเฮาได้ทั้งหน้าอยู่ดอก
อ๋อ อืม อย่าไปลง YouTube เด้อเต่าเด้อ
เออแต่บ่แล้วสิเป็นโลกแล้วก็สิใส่ดนตรีเอาดอกเว้ากันเว้าไปเลยเว้าหยังก็ได้
แล้วให้พอและลงดนตรีพร้อมเบาไปเลย
เขาสิตัดทิ่ม
สวยมากนะคะ
เออ
น่าเที่ยว
ช่วงลงอันนั้นเนาะสวยนั้นเนาะอืม
แหล่งท่องเที่ยวของเมืองเลยจุดไฮไลท์อยู่ที่อำเภอนาแห้วนะคะ
อืม
สุดยอดนำโดยท่านผอ.ทองอิน
อืม อันนี้ปลาย
อันพอหยุดนั่นตุข่อยไปนอนน้ำเหล้าไปนอนเขาดีก็ยังเนี่ย
ผอ. อดุล ผอ.วิเชียร
แม่หลอกแม่นกน้องไปนอนน้ำกันดีดี เขาอีหยังมากกว่าเท่า อัน บ่กินบ่กินบ่
มันได้หยังมากกว่าว่า
มัม มัมมัม
บ่แม่น
บ่แม่นหม่ำเด้ได้หยังมาบุ
ไหว้ถังใหญ่สี่เหลี่ยม
โอ้ ฟูนมูนเขาได้ฟูนมูนมาตัวกินบ่
เออพูนมุ่น กินตั้งขี่สีตั้งผักอะไรแบบเออเอามาอยู่พอก็กินยังสั่นเพราะว่าเรากับเอาว่างสั่นเนาะยายเจียวเนาะ
เออ
อันแม่เจ้ายังว่ามีแต่จูเฮาสนอก
อืม
พอเวทพอยุด รวมกันสนอกเขากับแค่10กว่าคนเอา10กว่าคนเท่านั้นล่ะมันบ่หลายดอกสนอก ม่วนๆนำกัน
บ้านน้ำมันนี่ก็ง่อยผู้เบิดติดทันพอ
อ่า อยู่ติดภูเลย
ติดผู้แบบว่า พื้นที่ก็บ่ได้สม่ำเสมอเลยว่า
การสินค้าของเขตเฮาคืออะไรคุณพ่อทองอิน
ดูบรรยากาศดีกระดอก
เป็นข้าวโพด
เขาผู้ใดอยู่จังหวัดตาก
ขิง
ผู้ใดจังหวัดตาก
ขิง กระชาย
ไปเที่ยว
เออกระชายกระชาย
กระชายแม่
โอ
ดำ
เจ้าจะ
้
กระชายดำแม่เจ้าจะซื้อไปปั่นดองน้ำผึ้งอยู่
อันนี้มันโอ้
โอ้
กระชายดำ
มันจะออกหรือยังนะกระชายดำปกติจะ
เขายังไม่
โอ้เหรอ
ยังไม่รื้อ
ธันวา
ยัง
มันบ่
มกรา
ไม่ออกใช่ไหม
เขารื้อประมาณปีใหม่หลังปีใหม่
มันไม่แก่เนาะ
กุมภา มกรากุมภาเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ที่อยู่ให้พ่อต้องอินส่งไปก็ได้เดี๋ยวเอาเงินให้
สูงเท่าจะเป็น นี่ยัง พ่อใหญ่เม็ดกะลาคืออะไร
เม็ดกะลาคือ มัคคาเดเมียเนี่ย
โอ้โอ้โอ้มาคาเดเมีย
มัคคาเดเมีย
เม็ดกะลา
อืม
พอเห็นซื้อว่าหันก็เลยงง
มาคาเดเมีย
สมบูรณ์พูนผล
แมคคาเดเมีย
อันมากันที่เอาลงโชว์หมู่บ้านเนี่ยมาข้อเขียวนั้นเป็นไงบ่ข้อเขียว
มักข้อเขียวกัน โอ้เป็น คล้ายๆกับต้นปาล์มเนี่ยแหละ สูง
อ๋อ
อ่า ข้อเขียว
เป็น
มันกะสิข้างในคือมันนี่ดิมันจังว่ากินกับข้าวเหนียวได้
ไม้ป่าแต่
กินกับข้าวเหนียวได้บ่นะยาย
อ่าอ่ามันจะมันมันนะมันก็ออกหวานหวาน เขาก็อีปอก
ลูกสุกมันเถอะ
ปอกเปลือกสีเขียวออกแล้วก็เนื้อ มันนี่มีเม็ดอยู่ข้างในแล้วว่ามันว่า
ราคาดีไหม
มันคน
มันแพงตัวกิโลละ
บางคนกินกินบ่เป็น
ครึ่งกิโลก็ 200 บาท
อ่าบางคนกินบ่เป็นไปกินแกนมันน่ะ
อ่า
อืม
แกนมันกินบ่ได้
ทุกคนอยากได้แต่ต้นมันนั่นแหละ
ก็ไปปลูกดิ
แม่นะไปปลูกมันบ่
ต้นเอ้ยเดี๋ยว
มันสิเป็นหน่วยบ่ล่ะแม่ค้อนบ้านเฮาฮ้อน
ไปปลูกบ้านเฮามันสิเป็นหน่วยบ่
โอ้
บ้านเพิ่
อากาศ
นี่
นอากาศหนาว
เด้แม่อากาศ
ปลูกอยู่นี่5 ปีก็ เป็นหน่วยกันละ
อีเวนบ้านแสงพา
บ้านแสงพา
บ้านแสงพา จุดไฮไลท์บ้านแสงพาคือมวลความสุขที่สุดในประเทศไทย ภูฏาน ภูฏานแม่เจ้าก็ไปเที่ยวมาแล้วน่าอยู่มากเลย
โอ้นี่มันจะถ่ายได้มันย้อนแสง ต้นดอกไม้
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.